โอ้โหโบผมเจอ Evo Passion ว่ะโอ้โหเปเล่เมียแฮมฮาแลนด์อะไรวะเนี่ยไมจี นี่คือเกมแรกในคัต futchamp ผมใช่ไหม ตีตี้ ป่าเดล โอ้ my god ยูเซ ไม่เล่นเกมมา1วัน จีจีบุฟฟอนโดนไปก่อนไหมจี แน่ไม่ได้ว่ะยูเซ ลองของซะหน่อย อุ้ย Here we go ป่าเดลว้าว Let's go ป่าเดลไหมจี Let's go Eusebio Here we go Eusebio ว้าวโดนโลช็อตเงินใช่ไหม แม่งดังใส่กูแน่ ป่าเดล วู้ let's go ป่าเดลว้าวป่าเดลโคตรร้ายเลยโบ ป่าเดลโคตรร้ายไหมจริง เฮียแม่งสวิตรอว่ะมันรู้แล้วแม่งรู้ โอ้ my god เฮียฮาแลนด์ก็โหดเหมือนกันว่ะ บุฟฟอนกูยืนงงเลยเมื่อกี้ โอ้ my god ยาชินเซฟได้ว่ะไมจี เท่าว่ะโบแซดว่ะ โอ้ยพลาดละ ทูเซ Let's go อองลี Here we go บอบอ ถ้าอยากใจมันอยากลองยูเซอองลีทำมาเลยไว้โบเอาจริงทำมาเหอะทำมาเหอะไม่งั้นหรอกโบยังไงก็อยู่ไม่นานไมจีเชื่อผม ทำมาเหอะโบไม่มีทางแบกได้เกินเดือนไมจี เดี๋ยว Team of Season ก็มาแล้วโบ Let's go เลยโบยูเซก็โอเคนะ ยูเซ วู้ฮู้เชี่ย นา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 เนี่ย line up โพล่าตอนนี้ยังกับ full ตำนานยูเว่เลยโบ ผมแอบตั้งใจนิดๆ oh my god เทพเตะมุมว่ะ ทำไมผมรู้สึกว่า GG บุฟฟอนดูไม่ค่อยว้าววะ oh my god ผมโดนแล้ววะ ไม่แต่คู่ต่อสู้ที่ผมเจอ2เกมอ่ะเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ฝีมือโอเคนะทั้ง2คนเลยไม่มีใครแบบที่ผมสามารถจะ outplay เขาได้เลยอ่ะ เอาง่ายๆคือไม่ได้มีซีนให้โชว์อะไรมากเพราะเขาเล่นดีกันทุกคนเลยอ่ะ2คนที่ผ่านมา เขาเล่นดีกันทุกคนเลย คู่ต่อสู้ที่ผมเจอ แบบว่าไม่ค่อยมีซีนให้โชว์เท่าไหร่ ปาเดล here we go bro what happened ผมเป็นคนที่แบบว่าแบบไม่สนใจงานสังคมไม่ได้อยากไปเจอใครไม่ได้อยากไปรู้จักใครใหม่แล้วว่าแบบเหนื่อยอะ <laughs> ไม่ได้อยากแบบแต่งตัวออกไปปาร์ตี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนเป็นนะแบบ หานู่นหานี่ไปอะไรเงี้ย Let's go you say แต่นายต้องยิงนะเพราะน่าจะชิปเข้าไปยังไงล่ะ โค Eusebio โค โดนวะ เฮีย กองหลังกูรั่วจัด ต้องเมมแล้วว่ะไม่ชนะเลยว่ะโบ เป็นการเล่นที่แอลมากในวันนี้ มันต้องชนะกี่นัดปะวะโบใน futchamp อะ ชิบหายแล้วอย่าไม่ได้อย่าไม่ครบ quest เนี่ย ยูเซ Let's go daddy only โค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  โอ้ my god ไม่เข้าอ่ะ ยูเซเหรอก็มันก็ทำมาเพื่อกักไง มันรู้นะว่า play style ไหนแบบว่าดีไม่ดีอ่ะมันรู้นะเว้ยโบไม่ใช่มันไม่รู้นะเว้ย มันรู้ว่าแบบถ้ามันให้เรามันให้ low shot มาเดียวโห ลั่นนะบอกเลย Let's go องลี แล้วก็ค่อยๆต่อบอลด้วย ชนะได้อยู่ เฮียไปโกอองรี ผมว่าหลายๆคนอาจจะชอบ body type แบบ Eusebio ป่ะ ใช่ไหม โอ้ เชี่ย สักทีเถอะมาแล้ววะยูเซ อ๋อยูเซแดมไม่เข้าอ่ะ Here we go ยูเซ speed boost พุ่งไหมโบ speed boost ใช้ไม่เป็นผมมาโบเคยเห็นผมใช้ speed boost ไหมผมใช้ไม่เป็นไม่เอาจริงทำไม่เป็นว่ะ ได้อะไรมา all fodder ไหมจี all fodder โบ ต้องค่อยๆต่อบอลเหมือนที่ผมเคยเล่นมาผมจะใจร้อนแบบจะบ้าแทงทะลุช่องเดียวโบไม่งั้นผมจะแอล ผมโดนโคพาเมอร์ไปก่อนว่ะโบตั้งแต่ที่ดีที่สุดใน Team of the Year โอ้โหป่าเดล Let's go โลท่า balance มันน้อยนะตัวเขาแบบโยงๆอะนะโบเนาะ โอ้โกตีตี้มาแล้ววะ Let's go you say Here we go you say ว้าว เดล ป่าเดล โอ้ Let's go you say you say ดีไหมจีแนะนำเซียงแบบแคมหน่อยครับงบประมาณโบโบ How much you have ได้ปะว้าวเดลปิโล I love you I love you เดลปิโล มอร์ดินี่ได้ข่าวว่า so sick นะเว้ยเวอร์ชัน LB ฮะอันนี้ค่าเตโอของจริงไหมจีใครได้มาใครได้มานี่เฟกได้ของจริงเลยเจียเขามีบุฟฟอนเบดว่ะ R9 กับโรโดอ่ะโบไอ้เชี่ย4-2-4ด้วยประเด็นอ่ะ มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่เคยได้ใช้เลยว่ะ อู้หู โดนของจริงแล้วโบ Let's go ป่าเดล ขอบคุณมากครับแชท คนนี้มันผมจะโดนหรอโบคนนี้เล่นเกมโลโคตรเดือดเลย สวย โอ้เขาเล่นเกมโลโคตรโหด แม่งวันนี้ไม่เจอคนเล่นแบบชิวๆเลยในคัด futchamp อะ เจอแต่คนแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยเอาจริงๆนะเว้ยทุกเกมเลยไม่เจอคนเล่นชิวๆเลย เฮียยูเซก็ได้ว่ะขยับโกแต่ก็ได้อยู่ ไม่ผมก็เขายิงกันให้พังไปข้างนึงอะตอนนั้น ไอ้เชี่ยไม่ขยับละ ไม่ผมว่าเขายิงกันพังไปข้างนึงอะเกมนี้ผมบอกให้ก่อน รั่วทั้งคู่ โซโซล่า โกยูเซ ยิงกันพังไปข้างนึงอะบอกเลย ผมว่า EUSEBIO อ่ะผมไม่แปลกใจเลยเว้ยที่แต่ละคนจะเทใจให้กันอ่ะ มันดีจริงๆไหมดีแม่งของดีเลยบอผมไม่แปลกใจเลยว่าทุกคนต่างจะเทใจให้กับเขาคนนี้ โคตรตึงเดลปิโลก็โคตรเก่งไหมจี จ่ายบอลโคตรดีอ่ะ จ่ายบอลโคตรดีเดลปิโลโคตรดีอ่ะแม่งราคาแสนกว่าเองเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือแบบกลางรู้ราคา197,000ด้วยไอ้เหี้ยของโคตรดีเลยโบ3 playstyle โคตรเก่งโลท่าก็ผมว่าก้อมแก้มอ่ะเดี๋ยวอาจจะไปลองลง Rivals อยู่หน่อยก็ได้ทุกคน
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.